ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินผู่ตงนะคะ เราจะบินไปที่ฉงชิ่งนะคะ ก็คือเราจะไปเที่ยวเฉิงตู แต่ว่าทริปของเราก็คือว่าจะบินไปฉงชิ่งก่อน เพราะว่าตั๋วมันถูกกว่าบินจากเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็ไปที่เฉิงตูเนาะก็เลยเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนกันที่ฉงชิ่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปที่เฉิงตูนะคะ เป็นทริปแบบชิลๆแล้วก็ไปสถานที่ธรรมชาติที่แบบสวยมาก เราไปกับพี่ที่ทำงานด้วยนะคะ พี่วันมาเร็ว ไปเดี๋ยวพาไปดูพี่วัน ผู้ร่วมทริปคนสวยของเรานะคะ เตรียมไปกี่ชุดวันนี้
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ ไม่เยอะก็คือไปแค่ห้าวันห้าคืนพี่วันเตรียมไปมันยี่สิบชุด <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราวาร์ปไปเจอกันที่เฉิงตูดีกว่า ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะที่เฉิงตูนะเมื่อกี้นั่งเกาเถี่ยมาประมาณสามประมาณสามชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะจะไปอีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นนั่งเหมือนเป็นรถบัสใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เออเป็นรถบัสอีกหนึ่งชั่วโมงไปที่ตูเจียงเยี่ยนนะคะ ก็จะเป็นแบบสถานที่เที่ยวแหละที่อยู่ในเฉิงตูนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้หิวมาหาอะไรกินก่อนเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวไงเราไปเจอกันที่ตูเจียงเยี่ยนนะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะตูเจียงเยี่ยนเฉิงตูของเรานั่นเองนะคะทุกคนเดินทางตั้งแต่นั่งเครื่องบินสามชั่วโมง นั่งกาวเถี่ยสามชั่วโมง ตี้เถี่ยหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ต่อกาวเถี่ยอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็นั่งแท็กซี่อีกยี่สิบนาที ทุกคนในสุด จีน่าก็ถึงแล้วค่ะ ตูเจียงเยี่ยนสถานีท่องเที่ยวของเราโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนดูโรงแรมแล้วรู้สึกว่าชอบโรงแรมนี้มาก ไม่ได้โกหกพูดเลยจริงๆก็คนจองอะคนจองอะทำไมอะเดี๋ยวให้ทุกคนดูห้องนะว่าสวยขนาดไหน บรรยากาศวิวดีแบบไหนนะทุกคน
ได้อากาศเย็น
แบบห้องน้ำอะแยกกันอะ วิวแบบเห็นเป็นเมืองเก่าอะค่ะ แล้วก็เป็นถนนแบบสตรีทฟู้ดเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินกันนะคะคืนนี้ เราลงมาจากโรงแรมเรียบร้อยนะคะ โรงแรมเราจะอยู่ชั้นสองนะคะ ซึ่งติดกับตรงนี้แหละ คือวิวดีมากนะคะ จะเห็นแนวสตรีทฟู้ดตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือถนนเส้นนี้ค่ะจะเป็นแนวอารมณ์เมืองเก่าที่ขายของแบบว่าพวกเต้าหู้เหม็นแล้วก็แบบพวกแบบของทอดอะไรที่เราแบบชอบกินแบบสไตล์แบบจีนๆอะไรเงี้ยนะคะ เต็มสองข้างทางถนนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเส้นถนนนี้นะคะ แล้วก็จะไปถึงเมืองเก่านะ ซึ่งเป็นแผนของเราในวันนี้นะคะ ที่จะไปถ่ายรูปเล่นกันทุกคน เสื้อนี้มาเมื่อกี้อะไรอ่ะ
ตีนข้อไก่
ทอดทอด
ตีนข้อไก่
ข้อตีนไก่
ข้อตีนไก่ไม่ข้อตีนไก่ทอด
ไข่ข้อตีน ข้อตีนไก่ทอด
เอ็น
เอ็นไก่ทอด
เอ็นข้อตีนไก่ทอด
เออ
โอเค
อยากกินเอ็นจัง
เอ็นอยากกินเอ็นโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศของ ฟู้ด ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศของสตรีทฟู้ดนะคะที่เรากำลังจะไปเดินเล่นกันนะคะ ตอนนี้เราหาเจอแล้วนะคะ เป็นร้านเต้าหู้เหม็นนะคะ เต้าหู้เหม็นแบบรสมาก อืม อืม เฉิงตูเมืองแห่งแพนด้าจริงๆทุกคนดูน้องแพนด้าตัวใหญ่ที่กำลังนอนเซลฟี่อยู่ น่ารักมากทุกคนแล้วแบบร้านค้าต่างๆประดับตกแต่งด้วยแพนด้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะคะ cute สุดๆ ทุกคนเมื่อกี้คือเราไปเดินเล่นในเมืองเก่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเย็นแล้วเราก็เลยมาหาอะไรกินสรุปว่าตกลงกันว่าจะได้กินหัวกัวนะคะ หลังจากที่แบบทะเลาะกันไปหลายรอบนะคะ ก็เดินจากโรงแรมมาอ๋อเมื่อกี้ไม่ใครทะเลาะกันใช่ไหมคะ
ใครทะเลาะกับมึงอ่ะ
ไม่มี ก็เดินจากโรงแรมค่ะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะก็เลยมาเจอร้านหัวกัวบรรยากาศร้านคือดีมากพร้อมกับ
ทำไมน้ำไม่ไหล
feel ดีๆมากินอะไรแบบหัวกัวแบบหัวไม่เหม็นเพราะว่าปกติคือกินหัวกัวแล้วคือหัวจะเหม็นมากใช่ปะแต่นี่คือเราอยู่ด้านนอกเนี่ยทำให้แบบอากาศก็พัดหัวกัวไปเองโดยที่หัวเราไม่เหม็นนะทุกคน
อุ้ยอุ้ย
อ่ะเปลี่ยนมุมทุกคนมีความ present ตะเกียบนะคะอันนี้จะมีความสั้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะมีการต่อตะเกียบเพื่อให้กินได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้จะมีช่องนะคะทุกคนแล้วก็ อ่ะทำลำบาก
แล้วก็เสียบเข้าไป
กลืนเข้าไปเสียบเข้าไปค่ะทุกคนกลายเป็นว่ามีความยาวและเหมาะกับการกินหัวกัวนั่นเองนะคะ
มึงมันไม่แน่นเลยอ่ะ
ชาแดนไม่แน่นหรอ เอาน่ะ
รูหลวม
เราก็จะกินแบบที่มือไม่พองนะคะทุกคน วี ไอ พี มากดูสิทางร้านจะต้องมาช่วยกันทำทุกอย่างบริการด
สักพักเก็บค่าแก๊สจากกูนะ
ี
อ่ะจีน่า
แบบ ผู้ชายมายืนข้างฉันนะก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครจะชนะนะ
เอาไปเลย
เพราะมันเผ็ดมาก
กูบอกไม่เพื่ออินเอา
ไม่เพยแบบนี้แหละสนุกให้ทุกคนได้รับรู้หน้าว่าพวกพี่พูดอะไร กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะอาบน้ำนอนนะคะ แล้วก็พร้อมกับทริปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันรอพี่ๆเขาตัดสินใจเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวไงเราไปเจอกันตอนวันที่สองนะคะ พร้อมแล้วค่ะวันที่สองนะคะ วันนี้จะไปทำอะไรดูจาก ผมของพี่วันก็คือดูออกแล้ว ว่าไปดูแพนด้านะคะ ก็คือจะเป็นที่ตูเจียงเยี่ยนนี่แหละ จะไม่ได้ไปดูที่ในเฉิงตูเพราะว่าพรุ่งนี้ฝนมันตกเราก็เลยจะไปดูแพนด้าที่นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวกลับมาก็จะไปตูเจียงเยี่ยนนะคะ โอเคเดี๋ยวไงเราไปดูแพนด้ากัน เมื่อกี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเข้ามาสามคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หยวนนะคะ คือจากที่ดูแผนที่เมื่อสักครู่อ่ะเอ้ยน่ารัก
เดี๋ยวนะขอขอเปลี่ยนเลนส์
น่ารักมาก คือจากที่ดูแผนที่เมื่อกี้คือแพนด้าคือเต็มทุกจุดเลยที่นี่คือถ้ามาดูคือเดินเข้ามาแบบแค่แป๊บเดียวนิดเดียวเอง เดินจากตรงที่เราเข้ามาค่ะ จนถึงตรงเนี้ย คือแบบก็เจอแพนด้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูจุดถัดไปกันนะคะ ว่าน้องจะน่ารัก cute ๆขนาดไหน เรามาดูแพนด้าใช่ไหมเราก็ต้องแบบมีอุปกรณ์นะคะเพื่อความปังทุกคน ไปกันได้แล้วค่ะ Next station อนุนอน อนุนกิน นอน กิน แพนด้าแดงเมื่อกี้น่ารักมากอ่ะน้องแบบ น่ารักอ่ะในความรู้สึกเราคือเราชอบแพนด้าแดงอะมากกว่าแพนด้าที่แบบปกตินะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นกันนะคะมีควาย let's go
ไม่เขาพูดหมีอ่ะระวังควาย
อ๋อกู จมูกเหมือนหมูเลยทุกคนเหมือนหมูกำลังกินอะไรแต่ว่าหมูมีขน
มีอุดอุด
เฮ้ยได้เหรอ รู้สึกว่ามาที่นี่คุ้มมากค่ะมีหลายหมีไหนมีเสือชมใหม่แล้วเหรอนอนอยู่
ไม่คือตื่นตื่นตื่นตอนกี่โมงเหรออีดอกถ้าจะนอนขนาดเนี้ย
น่ารัก
คืออยากจะให้แบบเขาเข้ามานอนในนี้
ถ้าจะนอนขนาดนี้
ตัวใหญ่
กลับไป ตัวนี้น่ารักกำลังนอนอยู่
เฮ้ยตัวจริงเหรอเนี่ย
ตัวจริงนึกว่าของเล่นเนาะ
นิ่งมากเลยอ่ะ ตายเหรอ
ไม่ใช่อันเนี้ยในรูปมันนิ่งๆแต่ตัวจริงขยับได้เพราะไม่เกี่ยว
อุ้ยคือหลับน่ารัก
น้องนอนเก่งมากแบบเมื่อกี้คนเยอะน้องยังแบบนอนอ่ะไม่สนใจอะไรอ่ะแบบแบบอารมณ์แบบกูจะนอนของกูพวกมึงทำอะไรทำไปเลยอะไร
นี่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 เขายิ้มให้นี่มึงดูอันนี้ก่อน
อันไหน
มีอ้วกแตก
อ๋อ พี่วันน้องเกิดพศเดียวกับเราเลยอ่ะหนึ่งเก้าเก้าสามอ่ะ เฮ้ยเราเป็นพี่เราด้วย นี่ฮาว แพนด้าอายุยืนขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าแพนด้าอายุพันปีเพราะแพนด้าครองโลก ถ้าเราทำตามติดชีวิตแพนด้าจะเป็นคลิปที่แบบว่าน่ารักมากกินแล้วนอนกินแล้วนอนตัวนู้นกำลังเกาะต้นไม้อยู่นุ่นไป เราต้องลงกลับไปอันนี้คือสุดแล้วใช่ปะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสุดบนเขาโอเคเราลงเดินลงไปเพราะเมื่อกี้ตรงนั้นเป็นทางตันไปไม่ได้แล้วค่ะทุกทุกที่ที่แบบว่าโซนที่น้องอยู่จะมีแบบเหมือนสร้างบ้านให้น้องเข้าไปอะไรเงี้ยเนาะเป็นการแบบดูแลรักษาน้อง ตรงนี้คือเป็นศูนย์วิจัยแพนด้าใช่ไหมหรือว่ายังไงอะคะ โอ้ใหญ่นะแล้วก็แบบเหมือนแบบแพนด้าเยอะแล้วก็ทุกโซนก็คือน้องจะกินแล้วก็นอน <laughs> กินแล้วก็นอน ใครจะรับปริญญามาเลยมีแพนด้ารับแล้วเรียบร้อยน่ารักอันนี้ใส่เป็นชุดแบบสปอร์ตเออหมวกน่ารักพี่ มีมีอุ้มน้องด้วย ออกมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือรอพี่อีกคนนึงไปเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้ว คือที่นี่ในความรู้สึกนะแบบเดินเดินคือทุกจุดทุกพอยอะมีแพนด้าแล้วก็บริเวณของน้องเขาอะคือจะกว้างนะในความรู้สึกเราอะค่ะ มันจะกว้างกว่าในสวนสัตว์ที่แบบเคยไปดูน้องรู้สึกว่าน้องมีอิสระ ถ้าอยากที่จะมาดูแพนด้านะที่นี่ก็คือแนะนำนะคะ แล้วก็มีแพนด้าแดงด้วย แล้วก็มีอะไรนะ golden cat ใช่ไหมพี่
ใช
แล้วก็มีแบบลิงที่เป็นสีทองด้วยใช่ไหมอืมแล้วก็แบบมีควายอะไรเงี้ยคือ
่
คือ
ชะนีทอง
เออชะนีทองคือมีให้เลือกแบบเยอะอะไรเงี้ย ถ้าสมมติใครอยากมาดูก็ที่นี่ก็แนะนำนะคะเดี๋ยวเรากลับโรงแรมแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดไปเจอกันที่ตูเจียงเยี่ยนกันค่ะ อันนี้ที่เราเห็นนะคะที่เป็นแบบน้ำไหลหลากแบบนี้ คือเป็นส่วนหนึ่งในตูเจียงเยี่ยนนะคะเพราะว่าตูเจียงเยี่ยนเนี่ยจะเป็นแนวอารมณ์เป็น แหล่งชลประทานนะคะที่เขาไว้กักเก็บน้ำในนครเฉิงตูหรือว่าซื่อชวนก็คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมซื่อชวนยังอุดมสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขามีการเก็บกักเก็บน้ำในคลองชลประทานแบบนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตูเจียงเยี่ยนกัน เข้ามาข้างในตูเจียงเยี่ยนแล้วค่ะ ค่าเข้าคนละแปดสิบหยวนถือว่าแพงอยู่นะแพงกว่าที่เราไปเมื่อกี้ที่แพนด้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะตรงไปข้างหน้าก็คือจะเป็นเครื่องปั่นน้ำของโครงการชลประทานที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาจุดถ่ายรูปแล้วก็เที่ยวบริเวณรอบๆนี้ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศว่าตูเจียงเยี่ยนมีอะไรเด็ดนะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนสะพานไม้ที่แบบนักท่องเที่ยวก็คือโอ้โยกเอาโยก โยกโยกโยก
โยกแรปแรป โยกไปดิโยกไปดิ เงิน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 
ก็เดี๋ยวไงแล้วก็เดินไปข้างหน้าที่เป็นจุดจุดแบบถ่ายรูปอีกจุดนึงนะคะคนเยอะมากไม่ไหวโอ้เป็นลม ทุกคนค่ะเออที่นี่ก็คือตูเจียงเยี่ยนที่แจ้งไปนะคะคือตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่าคนมาถ่ายรูปกันพีคๆเพราะว่าอาจจะต้องเป็นว่าเป็นช่วงจังหวะที่น้ำตรงนี้คือไหลแรงที่สุดแล้วก็วิวดีด้วยเนาะเห็นแบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตรงนี้คือมันไม่ได้เป็นแค่แบบชลประทานให้มันแบบกักเก็บน้ำสำหรับไว้ใช้นะคะแต่คือตรงนี้ยังช่วยชีวิตแบบว่าคนซื่อชวนเพราะว่าน้ำมันเยอะจริงๆนะคะช่วงซื่อชวนในสมัยก่อนแล้วก็สร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันการน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ใหญ่มากสำหรับตูเจียงเยี่ยนซึ่งเราเดินมาไม่ถึงครึ่งของมันแต่ว่าคือวิวก็คือดีมากแต่เรามาช่วงแบบ บ่ายๆก็คือร้อนไปหน่อยเนาะแต่คือบรรยากาศคือโอเคมาก ทุกคนเราเดินออกกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเมื่อกี้อะจริงๆอะมันจะกว้างกว่านี้แล้วก็มีรถอะค่ะก็คือให้ขับไปแล้วก็แต่ว่าคือต้องจ่ายเพิ่มคนละสิบห้าหยวนนะคะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมือนเหมือนกันก็เลยไม่อยากนั่งรถไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรากำลังจะกลับโรงแรมเพื่อที่จะไปในเมืองเฉิงตูนะคะโดยที่นั่งเกาเทียไปประมาณยี่สิบนาทีนะคะโอเคเดี๋ยวไงเรากลับไปที่เฉิงตูกัน ถึงโรงแรมที่เฉิงตูแล้วทุกคนเดี๋ยวให้ดูห้องคือแบบเก๋ๆน่ารักมีความแบบกระจกตรงนี้นะคะใกล้ๆประตูเนาะอันนี้เป็นโซนห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีวิว
ไม่แล้วคือเสียง
แล้วก็ไม่เห็น
เกี่ยงอาหาร
ไม่
กินไปเถอะ
อีดอกนี้ก็ตัวดีเถอะไปหยิบมาเยอะแต่ก็ไม่แดก
ไม่หนูหยิบแค่เนื้อแล้วหนูกินเนื้อหมดหนูรับผิดชอบ
มึงหยิบเนื้อจากอะไรมามึงพูด
กับฮอทดอกหนูกินฮอทดอกสามไม้หนูกินครบแล้วอย่ามาเถียง
แล้วมึงหยิบมากี่อัน
หนูกินฮอทดอกมาสามอัน
ไม่ใช่
ไม่สามอันหนูจำได้เหมือนจะจำไม่ได้หนูหยิบแค่ฮอทดอกกับเนื้อหนูก็กินหมดเลยจะมาโทษน้องไม่ได้นะ เป็นพี่ที่รังแกน้อง
คนดูเขารู้
คนดูคนเรื่องพวกพี่อ่ะนิสัยไม่ดีแกล้งน้อง ทุกคนเรากลับมาห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้ลงจากโรงแรมอะไปกินข้าวด้านล่างก็เป็นช่วงๆนะคะเราก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยมากเพราะวันนี้เหนื่อยกับการเดินทางเนาะแล้วไปเที่ยวมาด้วยก็เลยตัดสินใจว่า เข้ามาพักที่โรงแรมก่อนแบบเก็บแรงแล้วก็ไว้เที่ยววันพรุ่งนี้เต็มๆที่เฉิงตูดีกว่านะคะเดี๋ยวไงก็ ปิดคลิปวันนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ มาแล้วจ้าทุกคนวันที่สามนะคะ เที่ยวที่เฉิงตูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อน ซึ่งก็คือโจทย์ของเราในวันนี้ก็คืออยากจะกินอะไรที่มันเป็นแบบว่าอาหารพื้นบ้านของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินหากันก่อนนะคะ คู่รักหักเหลี่ยมโหด เออร้านนี้ไหมไป ร้านที่นี่คือดูแบบ local local จริงๆอะแล้วก็ใกล้โรงแรมมากเดินมาแค่แบบห้านาทีก็ถึงแล้ว ซึ่งแบบตรงนี้จุดที่เราอยู่อะเป็นในเมืองนะคะ แต่ว่า คือมันไม่ได้ถึงแบบเจริญมากเหมือนเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือยังคงเก็บวัฒนธรรมความเป็นจีนแล้วก็ความเจริญของเขาก็คือยังแบบไม่ได้เจริญมากเท่าเซี่ยงไฮ้แต่ว่ามันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวิถีชีวิตของคนเฉิงตูคือยังเก็บกลิ่นอายนี้อยู่อะรู้สึกแบบ happy มากรู้สึกแบบไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานมากอะทุกคน โอ้ไข่เยี่ยวม้าที่นี่มันเป็นสีขาว เกิดจากอะไรอ่ะ สีสันแบบ
ด้วยอะไรไม่รู้พี่เคยอ่านแล้วรอบนึงแต่พี่จำไม่ได้
กินอันนี้เป็นเอ็นหมูเหรอคะ
ใช่หมูเอ็น
โอ้หมูเอ็นกินเสร็จแล้วค่ะกำลังจะไปที่เที่ยวนะคะ ร้านนี้แบบเด็ดมาก อร่อยทุกอย่าง ไม่เชื่อ ดูการ confirm จากพี่ๆ อร่อยไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ อร่อยไหม
เออ
อร่อยไหม
<laughs>
ไม่ได้ช่วยอะไร พี่วัน พี่วันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เออ
เออ อร่อยไหมเออ ไม่อร่อยใช่ไหมเออแล้วตกลงอร่อยไหมอร่อย อร่อย อ๋ออร่อยใช่ไหมกำลังจะ เรียกรถแท็กซี่ไปที่เที่ยวกันนะคะ ยังไงอะเราออกเดินทางกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่เที่ยวนะคะ อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะคะ อารมณ์แบบแนวเป็นเมืองเก่าอย่างนี้ แล้วก็มีแบบขายของอะไรแบบเยอะแยะมากของฝากก็คือถ้าว่าอยากซื้อ ก็ที่นี่ก็คือโอเค แล้วก็ อ๋อเฮที ร้านสีฉาน่ารักเนาะ แล้วก็ยังมีแบบขายของแบบเก่าๆของเฉิงตูอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบแนวแบบว่าเก่าๆก็ยังมีเยอะอยู่ แล้วก็เมื่อกี้ก็เจอของแบบแปลกๆด้วยเช่นแบบเนื้อกระต่าย อะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่ เจอไหมเนี่ยร้านกาแฟที่จะไปน่ะ เอาอยู่ข้างในเหรอ แล้วก็โซนนี้ก็คือร้านกาแฟ เยอะแล้วก็ถ่ายรูปจุดพอยต์อะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปก็คือสวยเหมือนกันอ่าจ่าด้าวร้านกาแฟ มีที่นั่งเยอะมาก นั่นข้างหลัง ปังมากไปจริงๆที่หาร้านกาแฟอะไม่ได้ว่าแบบอยากจะมากินกาแฟนะคือฝนตกไงก็เลยจะต้องหาร้านกาแฟนั่งนะคะ ตรงกลางร้านแบบโล่งแล้วก็ฝนตกลงมาเขาแต่งร้านสวยมากเลยอะ เข้ากับบรรยากาศแบบที่เฉิงตูเลย ทุกคนออกมาจากร้านกาแฟแล้วแล้วก็ได้ร่มมาแล้วหนึ่งคันนะคะ ก็คือฝนตกมากแล้วก็ โอ้น่าจะตกถึงบ่ายสามซึ่งตอนนี้ก็คือยังเพิ่งบ่ายโมงอะค่ะเมื่อกี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปหาจุดถ่ายรูปกันนะคะ งิ้วเปลี่ยนหน้าทุกคนที่นี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคือเยอะมากมีหลายร้านให้เลือกนะมีงิ้วออกมายืน อยากดูอะดูปะ
กูบอกมึงบอกว่าไม่ไร้สาระ
เออไม่ค่อยอยากดูแต่ว่าเออก็เห็นเห็นเหมือนเหมือนแบบจะฮอตฮิตแถวนี้งิ้วเปลี่ยนหน้าที่นี่ก็คือเป็น อย่างที่รู้แหละก็คือว่ามัน มีชื่อเสียง
你好，帅哥美女看戏吗？
แม่ เขาบอกว่าซานก็ไม่นี่
方块大小，一口一块。
เรากำลังจะออกจากที่นี่แล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกสถานที่หนึ่งรู้สึกว่าที่นี่ถ้าสมมติใครแบบอยากจะมาซื้อแบบของฝากอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อได้เนาะแล้วก็มาดูโชว์งิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ แผนเปลี่ยนค่ะทุกคนพอดีว่าฝนตกใช่ไหมก็เลยไม่อยากออกไปไหนก็กลับมาที่โรงแรมก่อนมาพักผ่อนแป๊บนึงนะคะก็เลยมาเดินในห้างที่แบบล่างโรงแรมแล้วก็มาเจอเมนูเด็ดที่เราชอบกินตอนสมัยมาแลกเปลี่ยนที่ฉงชิ่งอ่ะมันคือแป้งทอดแบบนี้ค่ะ กรอบๆไม่ใช่แป้งทอดเป็นแป้งปิ้งอ่ะกรอบๆมากจะได้ซื้อกลับไปกินที่โรงแรมนะคะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนโรงแรมกันแล้วก็เดี๋ยวไงค่อยออกไปกินข้าวนะคะ ใช่น้องโชว์ตูด เราออกมาจากโรงแรมแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะไปกินเสี่ยวหลงเซียนะคะก็คือเป็นล็อบสเตอร์มินินะโซนนี้ที่โซนที่เราอยู่อะค่ะมันจะเป็นโซนแบบเศรษฐกิจของเขาคล้ายๆหนานจิงตงลู่ที่เซี่ยงไฮ้เนาะ เข้ามาร้านแล้วนะคะอันนี้ยังมีเสิร์ฟป๊อปคอร์นด้วยไม่โฟกัส ป๊อปคอร์นดีพี่วันบอก เออ
ดี
ดีก็ได้ เฮ้ยมีมีนี้ด้วยเหรอแตงกวาหนูชอบ
ก็อยู่ในเซต
แตงกวานี้จีน่าชอบมาก
อยู่ในเซตหมดเลย
ในเซตนั้นที่เราสั่งมีน้ำนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวรออาหารมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะรู้สึกว่าที่นี่กินเสี่ยวหลงเซียที่นี่กับที่เซี่ยงไฮ้คือต่างกันรู้สึกว่าที่นี่จ่ายแบบราคาสูงกว่าแต่ว่าถ้วยใหญ่กว่าแล้วก็เมื่อกี้มีเขาทำสดแบบ แกะแบบกุ้งเสี่ยวแกะแบบเสี่ยวหลงเซียหน้าร้านเลยแบบ ทำความสะอาดพวกกันเพราะว่าน้องอ่ะมาจากพวกแบบโคลนใช่ไหมแม่ เออมันมาจากโคลนทำให้จะต้องมีความทำความสะอาดน้องเขาก่อนถึงจะสามารถกินได้ไหมเราก็จะกินดินกินทรายเข้าไปนะคะโอเคอย่างเงี้ยรออาหารมาค่ะ อันนี้คือเนื้อกระต่ายที่พี่แบงค์อยากกิน โยโย่ เราเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะเดี๋ยวจะมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง กินเสร็จแล้วจ้าร้านอยู่ด้านหลังเอาไปไหนร้านอยู่ตรงนั้นนะคะก็คือรสชาติโอเคมากแต่ว่าข้อเสียก็คือ มันแบบเขาอะไรเขาเรียกเขาเสิร์ฟอาหารช้าใช่ไหม
ช้ามาก
เออเขาเสิร์ฟอาหารช้าไม่ไม่ช้าไปหน่อยนะคือช้ามากเรามาตั้งแต่ช่วงวันห้าโมงจนตอนนี้หกโมงแล้วอาหารเพิ่งมาถึงนะคะก็โอเคแต่ว่ารสชาติ อร่อยดีน่าจะไปเดินเล่นแถวๆโรงแรมนะเพราะมันเป็นถนนเอ่อ shopping street อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันไป คนคือเมื่อกี้เราเดินเล่นมานะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือห้าทุ่มครึ่งแล้วเราจะเห็นข้างหลังว่ามีการแบบมีรถเข็นแล้วก็กางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยขายของค่ะเหมือนเป็นร้านข้างทางอะนะคะก็เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินตรงนี้กันแล้วก็กลับโรงแรมไปพักผ่อนแล้วนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปฉงชิ่งนะคะเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินกลับเซี่ยงไฮ้นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะไปเที่ยวที่ฉงชิ่งกันค่ะ มันจะเย็ด
กินไหมอ่ะ
ทุกคนตอนนี้เราตื่นแล้วนะคะแล้วก็ออกจากโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะไปซื้อของฝากแต่ว่าก่อนจะไปซื้อของฝากคือเราจะไปถ่ายรูปกับน้องแพนด้าด้านบนนะคะ อยู่ไหนอยู่ไหนไม่เห็น เอ่อจะไปซื้อเอาพูดผิดจะไปถ่ายรูปกับน้องแพนด้าด้านบนก่อนก่อนจะไปซื้อของนะคะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนที่เป็นห้างสรรพสินค้า ถ่ายเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยนะคะไม่ต้องเยอะแยะมากพิธีนะมาให้สร้างแบบว่าแลนด์มาร์คว่าฉันมาถ่ายที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของฝากกันเลยไปกัน ได้ของมาแล้วค่ะ หมดไปสองร้อยเก้าสิบสี่นะคะก็คือซื้อเนื้อ เนื้อแบบหนิวโรกาเนื้อแห้งอันนั้นเนาะแล้วก็มีเป็นแบบพวกบวยแล้วก็เป็นทู่โถก็คือเป็นกระดูก เป็นหัวกระต่ายก็คือพี่ทำงานชอบกินค่ะก็เลยซื้อมาด้วยเดี๋ยวเรายังไงก็ไปหาอะไรกิน มื้อเช้ากันแล้วก็กลับโรงแรมนะคะเราหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟเพื่อจะไปฉงชิ่งนะคะ ทุกคนเราเช็คอินโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะถึงที่ฉงชิ่งเรียบร้อยแล้วก็คือโรงแรมก็คือสวยมากแล้วก็เห็นวิวเจียฟางเปยเป็นอยู่เป็นจุด center แล้วก็จะมีถนนคนเดินตรงเนี้ย ข้างหลังแต่ว่าก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าเห็นมุมแค่นิดเดียวนะคะมีตึกบังก็เดี๋ยวจะออกไปด้านนอกละ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟนะคะเป็นแบบร้านกาแฟที่เห็นแม่น้ำแบบอย่างซีเกียง แบบนี้ สวยมากเดี๋ยวให้ทุกคนดูวิวรอบๆร้านนะคะเมื่อกี้สั่งเป็นชามะนาวไปนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่สไตล์ไทยๆแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเป็นยังไง ทุกคนน้ำมาแล้วนะคะ ก็คือรู้สึกว่าแบบเมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึงคือรสชาติก็คือไม่ได้หวานมากแต่ว่าก็ โอเคอยู่อร่อยอยู่เป็นแบบอารมณ์ น้ำผึ้งผสมมะนาวอะเออแล้วก็ใส่ชานิดนึงนะคะ เสียดายมากคือบรรยากาศดีมาก แต่ว่าด้วยความที่ไม่มีดวงอาทิตย์นะคะทำให้รู้สึกว่าเห็นอะไรก็แบบเป็นหมอกไปซะหมด แต่ถ้าถามบรรยากาศดีไหมคือดี แล้วก็ตรงนี้คือใกล้ๆหงหยาตงที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะของเมืองฉงชิ่งเลย ซึ่งรู้สึกว่าการที่มาฉงชิ่งรอบนี้คือเหมือนเป็นการแบบว่ากลับไปแบบเหมือนตอนสมัยเรียนปอตรีเพราะว่าเราเคยตอนปีสองอะเคยมาแลกเปลี่ยนที่ฉงชิ่งนะคะฉงชิ่งต้าเฉวยเนาะแล้วก็กลับมารอบนี้คือได้รู้สึกว่ามันย้อนบรรยากาศเก่าๆนะคะ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็คือนัดกับพี่ๆเอาไว้ไปที่หงหยาต้งแต่ว่าคือพี่ๆเขาไม่อยากมาคาเฟ่ไงเราก็เลยมาคาเฟ่ก่อน เดี๋ยวสักประมาณทุ่มนิดๆเราก็จะออกจากที่นี่นะคะ แล้วก็ไปหงหยาต้งกันยังไงก่อนอื่นเราขอเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก่อนที่จะกลับไปที่หงหยาต้งนะคะ ให้ทุกคนได้ดูว่าร้านคาเฟ่ร้านนี้ภูมิใจนำเสนอมากคือวิวสวยมากแล้วก็ซื้อน้ำแค่แก้วเดียวก็ได้เข้ามานั่งที่นี่แล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกัน ทุกคนเราเข้ามาในหงหยาต้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันว่าหงหยาต้งนะคะสวยขนาดไหน กลับมาถึงห้องแล้วค่ะทุกคนคือเหนื่อยมากวันนี้ทั้งเดินทางมาจากเฉิงตูนะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นเดินเที่ยวที่หงหยาต้งเนาะแล้วก็เมื่อกี้ไปหงหยาต้งมาก็คือเขามีบริการถ่ายรูปอะค่ะ ก็รูปหนึ่งอะ รูปหนึ่งสามสิบหยวน นี่แบบนี้สวยอยู่ นี่โอเคทุกคนก็คือ วันนี้เหนื่อยมากนะคะ เดี๋ยวไงขอพักผ่อนก่อน พรุ่งนี้ถ้าตื่นไวเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่อื่นช่วงตอนเช้าก่อนที่จะเช็คเอาท์นะคะ แต่ถ้าขี้เกียจหรือว่าแบบเหนื่อยตื่นไม่ไหวแล้วแบบไม่อยากตื่นเช้าอะไรอย่างนี้ก็คือเดี๋ยว ก็ ไปที่สนามบินทีเดียวเลยนะคะ เพื่อที่จะกลับเซี่ยงไฮ้นะคะงั้นเดี๋ยวคืนนี้ขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน ตื่นแล้วค่ะทุกคนแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ฉงชิ่งประมาณแปดครึ่งนะคะ เรากำลังจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ ไปที่เมืองเก่า ตอนแรกอะเออหาหลายที่แหละ แต่ว่าตรงนี้คือใกล้สุดแล้วห่างจากที่เราอยู่ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ เพราะว่าเราต้องทำเวลาเดี๋ยวตอนประมาณเที่ยง สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยต้องกลับมาเช็คเอาพูดผิดประมาณเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงประมาณนี้คือเราต้องกลับมาเช็คเอาท์ค่ะเพื่อที่จะไปสนามบินนะคะ ตอนบ่ายสองก็เลยเออไปที่ใกล้ๆดีกว่าไปหาอะไรกินที่นั่นแล้วก็ ถ่ายรูปเล่นๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ตอนนี้คืออากาศที่ฉงชิ่งคือหนาวมากทุกคนฝนตกแบบอากาศเหมือนคนละที่กับที่เซี่ยงไฮ้เลยอะซึ่งตอนนี้ข้างนอกคือฝนตกอะ แบบอากาศแบบ อากาศแบบเอือดๆ <laughs> อากาศแบบเอออื่นๆมันมันเหมือนฝนตกนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นกัน ถึงโรงแรมแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเดินเล่นที่ตรงเจียฟังเบยตรงอนุสาวรีย์ที่ฉงชิ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าตั้งแต่มาเที่ยวที่เฉิงตูนะแล้วก็ฉงชิ่งอ่ะรู้สึกว่าชอบทั้งสองเมืองเลยนะแล้วเพราะว่าของกินมันอร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะสั่งอะไรก็รู้สึกว่าปลอดภัย แต่ว่าถ้าคนไม่กินเผ็ดก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าอาหารที่นี่มีรสจัดสำหรับเรารู้สึกว่าถูกจริตมากเพราะด้วยความที่รสชาติเขามันมันไม่จืดอ่ะมันมีรสชาติแล้วก็ของบางอย่าง มันเผ็ดแต่มันมีรสชาติอย่างอื่นด้วยซึ่งมันอร่อยอะรู้สึกว่า happy กับการมาเที่ยวมากแล้วยิ่งเป็นฉงชิ่งนะคะ รู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาย้อนวัยตอนสมัยที่มาแลกเปลี่ยนที่นี่นะคะทำให้รู้สึกว่าเหมือนมันคือความสุขอะทุกคนตั้งแต่เหยียบฉงชิ่งมาแล้วน่ารักมากแท็กซี่น่ารักผู้คนน่ารักมากจริงๆนะคะ รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจกับเมืองนี้มากนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากจะมาเที่ยวฉงชิ่งอีกไหมก็แน่นอนถ้าในเมืองจีนนะ เลือกเมืองไหนที่นอกจากเซี่ยงไฮ้ฉงชิ่งคือเมืองแบบสองที่เราจะเลือกเลยนะคะ เพราะประทับใจมากของกินอร่อยมาก ผู้ชายหน้าตาดีผู้หญิงก็สวยผิวดีมากทุกคนคือถ้าเลยมาอีกก็จะมาที่นี่แหละค่ะ อยากจะเก็บให้หมดอีกนะคะเพราะว่าวันนี้ก็ด้วยความที่ว่าเมื่อวานกับวันนี้คือเก็บไม่หมดทุกที่อยู่แล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะบินกลับเซี่ยงไฮ้กันนะคะ คิดถึงทูโต้มากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะอ่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนถ้ามีเมืองไหนแนะนำนะคะ ที่อยากให้เราไปเที่ยวนะคะสถานที่สวยๆถ่ายรูปสวยๆนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยหรือว่า inbox มาใน ไอ จี ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำกัน